ในยุคนี้นะครับเก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเฮงด้วย วันนี้สินมาที่จังหวัดอยุธยาที่ติดขัดเรื่องเงินมาขอเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องเรียนนะครับสมหวังแทบจะทุกคนวันนี้เนี่ยมีค่าเข้านะคนไทย
ใคร
สิบ บาท แล้วก็ต่างชาติ แปดสิบ บาท โดยตอนนี้เนี่ยที่วัดเนี่ยจะมีกรมศิลป์มาดูแลแล้วนะครับเวลาเรามาไหว้เนี่ยก็จะมีกฎนะห้ามจุดธูปนะครับเวลาจะตั้งโต๊ะบวงสรวงก็ต้องขออนุญาตเหมือนกันเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์ตรงนี้เลยหลักๆคนที่มาไหว้เนี่ยก็จะมาขอเรื่องเงินกันโดยในบทสวดและคำอธิษฐานนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าให้ทรัพย์ที่เคยทำมานะครับไม่ว่าจะชาติไหนเนี่ยรวมตัวกันในชาตินี้นะครับโดยของไหว้นะครับก็จะเน้นเป็นผลไม้รสเปรี้ยวหมากพลูนะครับแล้วก็เหล้านั่นเองครับโดยบรรยากาศเนี่ยตอนสินมาเนี่ยบรรยากาศดีมากๆลมดีมากครับแล้วก็ฟ้าใสกริบเลยปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยคือเทพารักษ์นะครับที่ปกปักรักษาสมบัติของชาติหรือสมบัติที่ฝังอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์เจ้าพีระและพระสหายมาขุดหาสมบัติในบริเวณวัดกุฎีดาวโดยใช้เครื่องตรวจโลหะท่านก็เดินหาทั่ววัดเลยครับจนไปพบนะครับว่าเครื่องเนี่ยเตือนเนี่ยบริเวณกลางโบสถ์ของวัดกุฎีดาวครับท่านก็พยายามขุดหาครับปรากฏว่ายิ่งหาเนี่ยเสียงเครื่องก็ยิ่งเบาครับแล้วก็ได้ยินเสียงลากทรัพย์สมบัติใต้ดินเนี่ยไปมาด้วยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็หาไม่เจอก็พยายามขุดหาสมบัติเนี่ยบริเวณวัดหลายครั้งเลยนะครับก็ไม่มีการหาเจอหรือว่ามีการค้นพบอะไรทั้งนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยจะมาขุดหาทรัพย์สมบัติในบริเวณวัดกุฎีดาวแต่ก็ไม่เจอหลังจากที่ไหว้บริเวณศาลปู่โสมเสร็จแล้วนะครับก็เดินเข้ามาที่กลางเจดีย์มีหลุมขนาดใหญ่ตรงนี้อยู่นะซึ่งเป็นหลุมที่พระองค์เจ้าพีระเนี่ยทำการขุดเอาไว้นะครับก็ให้เดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขอพรนะครับว่าขอให้ทรัพย์เนี่ยที่เราทำมาทุกอย่างเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็เดินออกท้ายโบสถ์แบบนี้ครับใครที่อยากเฮงนะครับเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองในเรื่องของงานเรื่องเงินนะครับสินแนะนำเลยครับลองมาไหว้กันดูครับ